สำนักถังเลิศภพจบแดนตอนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตอนสี่ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love anime มาต่อกันเลย เย่กูอีโบกดาบในมือจนเกือบจะอยู่คงกระพันนางเคลื่อนที่ชั่วพริบตาไปทั่วท้องฟ้าเหล่าวิญญาณแค้นมากมายถูกกำจัดสิ้นเหล่าวิญญาณที่เหลือรอดต่างพากันแตกตื่นด้วยความหวาดกลัวเสียงคำรามดังสนั่นสั่นสะเทือนฟ้ามันคือเสียงของหมื่นวิญญาณตัวหลัวกรีดร้องอย่างเจ็บปวดไหนเลยจะไม่ทุกข์ทรมานจากการตายของวิญญาณที่สะสมเอาไว้ในธงหมื่นวิญญาณไม่ใช่ว่าทุกคนที่ตายจะเกิดวิญญาณล้างแค้นขึ้นมาได้วิญญาณล้างแค้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคนหรือสัตว์อสูรตายจากความเกลียดชังอันแรงกล้าและโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็มีเพียงหนึ่งในสิบเท่านั้นอสูรวิญญาณขนาดนับตัวหลัวสามารถฝึกฝนได้จนถึงระดับปัจจุบันของเขาได้เพราะหยาดเหงื่อและเลือดที่หลั่งไหลออกมาเพื่อสะสมวิญญาณเพื่อล้างแค้นในธงอสูรวิญญาณของเขาเขาอยู่ที่เมืองตะวันออกเพื่อกำหนดเป้าหมายไปที่อสูรวิญญาณน้ำเพื่อให้ได้วิญญาณเพื่อล้างแค้นของพวกมันมาเป็นเพราะวิญญาณเพื่อล้างแค้นที่เกิดจากร่างของอสูรวิญญาณน้ำนั้นเหมาะสมกับวิญญาณยุทธของเขาเป็นอย่างมากเนื่องจากการอาละวาดของเย่กูอี้ทำให้ตงหลัวผู้นี้สูญเสียวิญญาณล้างแค้นไปมากกว่าร้อยดวงวิญญาณเหล่านี้ถูกชำระล้างจนบริสุทธิ์และไม่มีโอกาสฟื้นคืนชีพเมื่อจำนวนวิญญาณล้างแค้นในธงของเขาลดลงหลังของเขาก็ลดลงแม้ว่าเขาจะมีวิญญาณล้างแค้นมากกว่า หนึ่งพัน ดวงแต่ก็ไม่สามารถรักษาอัตราการสูญเสียนี้ไว้ได้นานนักหลังจากตะโกนด้วยความเจ็บปวดแล้วดวงวิญญาณนับไม่ถ้วนก็เพิ่มพลังของธงวิญญาณนับไม่ถ้วนของเขาเขาขับเคลื่อนจิตวิญญาณแห่งการล้างแค้นของเขาออกไปจากเย่กูอี้และพุ่งไปหาคนอื่นๆปล่อยให้ลมกระโชกแรงพัดมาที่เธออย่างไรก็ตามเย่กูอี้ไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังแม้ว่าเธออาจจะไม่แข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้กับหมื่นวิญญาณตงหลัวเพียงลำพังแต่เธอก็ได้รับความช่วยเหลือจากฮัวยูห่าวและถังอูตงฮัววี่ห่าวเอนหลังเล็กน้อยและแสงอันทรงพลังก็ถูกปลดปล่อยจากทั้งร่างกายของเขาและถังอูตงดวงตาขนาดใหญ่ดวงตาของเทพอสูรปรากฏขึ้นและผีเสื้อเทพมังกรเรืองรองก็ร่ายรำรอบดวงตาจากนั้นค้อนสีดำขนาดเล็กจำนวนนับไม่ถ้วนก็ถูกฉายด้วยความเร็วแสงไปทุกทิศทางพลังวิญญาณท่ามกลางความว่างเปล่าพายุจิตวิญญาณพายุวิญญาณเป็นการผสมผสานระหว่างดวงตาวิญญาณและค้อนนภาพิสุทธิ์มันสร้างและเสริมความแข็งแกร่งให้กับพลังวิญญาณอันทรงพลังของฮัวอยู่ห้าวก่อนที่จะปล่อยออกมาเป็นการทำลายล้างทักษะผสานวิญญาณ มันเป็นทักษะที่ทรงพลังพอที่จะต่อกรกับเทคนิคจากโตหลัวผู้หลุดพ้นได้ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่พวกเขาเผชิญหน้ากับโตหลัวสิบคนทั้งวูตงและฮัวอยู่ฮาวสามารถระเบิดความสามารถของพวกเขาด้วยทักษะนี้ได้เจ้าวิญญาณชั่วร้ายทั้งสองคงไม่มีโอกาสต่อต้านมันพายุวิญญาณพยายามหลีกเลี่ยงผู้คนของตัวเองอย่างละเอียดอ่อนและพยายามขยายขอบเขตเพื่อห่อหุ้มศัตรูอสูรต้วนหลัววิญญาณนับไม่ถ้วนต้วนหลัวและวิญญาณที่ปลดปล่อยออกมาจากธงวิญญาณนับไม่ถ้วนทั้งหมดถูกห่อหุ้มไว้ภายในพายุวิญญาณนี่เป็นการโจมตีเต็มกำลังอย่างแท้จริงโดยฮัวอยู่ฮาวและถังวูตงทันใดนั้นวิญญาณล้างแค้นที่บินผ่านเย่กูอี้ไปก็พบว่าตัวเองถูกแช่แข็งกลางอากาศไฟวิญญาณของพวกเขาถูกแช่แข็งภายใต้ผลของพายุวิญญาณโดยปกติแล้วพายุจะทำลายวิญญาณล้างแค้นจำนวนมากอย่างไรก็ตามฮัววี่ฮาวสามารถใช้การควบคุมพิเศษของเขาเพื่อควบคุมพลังของพายุเพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับเย่กูอี้อสูรนับไม่ถ้วนตัวหลัวและอสูรน่ารังเกียจตัวหลัวต่างก็ส่งเสียงคร่ำครวญออกมาเขตแดนหมื่นวิญญาณก็ถูกทำลายลงในทันทีเช่นกันแม้ว่าพวกเขาทั้งสองจะต่อสู้กับถังวูตงตัวต่อตัวพวกเขาก็ยังพบว่ามันยากที่จะเอาชนะเธอได้นอกจากนี้พวกเขายังต่อสู้กับทักษะที่ปล่อยออกมาโดยทั้งฮัวยูฮาวและถังวูตงอีกด้วย ดังนั้นจึงใช้เวลาเพียงไม่นานก่อนที่ผลการต่อสู้จะถูกตัดสิน ผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดย่อมเป็นเย่กูอีขณะที่นางสยายปีกจากด้านหลังนางก็ส่องประกายไปทั่วท้องฟ้าราวกับสายฟ้าฟาดวิญญาณล้างแค้นจำนวนมากถูกชำระล้างในทุกที่ที่กระบี่ศักดิ์สิทธิ์ของนางตกลงมา ขณะที่ลมแห่งพายุวิญญาณพัดผ่านบริเวณเย่กูอีก็ทำความสะอาดหลังจากนั้นวิญญาณที่ล้างแค้นที่ถูกโจมตีด้วยพายุวิญญาณและการไร่รำหิมะของสุดยอดน้ำแข็งไม่สามารถหลบหรือป้องกันตัวเองจากเย่กูอีได้พวกเขาทำได้เพียงรอให้การแก้แค้นของพวกเขาถูกชำระล้างเขตแดนหมื่นวิญญาณอาจทรงพลังอย่างมากในสายตาของผู้เชี่ยวชาญวิญญาณทั่วไปไม่เพียงแต่สามารถปลดปล่อยวิญญาณล้างแค้นนับหมื่นดวงแต่ยังเพิ่มพลังของพวกเขาได้อย่างมากอย่างไรก็ตามแม้ว่าทักษะนี้จะแข็งแกร่งแค่ไหนมันก็คงจะได้ผลเฉพาะกับเย่กูอีฮัวยูห่าวสามารถสัมผัสได้ด้วยการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาว่าการฝึกฝนของเย่กูอีกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างบ้าคลั่ง นี่อาจเป็นผลมาจากความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ที่เธอเผชิญอยู่เธอกำลังเผชิญหน้ากับปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายอสูรกิตติมศักดิ์ตัวหลัวนอกจากนี้เขายังเป็นเจ้าแห่งวิญญาณประเภทที่สะสมวิญญาณล้างแค้นเขาเป็นเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบสำหรับเธอในการพัฒนาการฝึกตนของเธอ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเย่กูอี้ไม่เคยใช้วิธีการดังกล่าวเพื่อปรับปรุงการฝึกตนของเธอเลย หลักฐานของเธอนั้นมั่นคงและมั่นคงมาโดยตลอดดังนั้นนี่จึงเป็นโอกาสทองสำหรับเธอที่จะใช้พลังของตัวหลัวขั้นสูงสุดมันเป็นไปไม่ได้ที่ความสามารถของเธอจะไม่พัฒนาเมื่อระดับการฝึกตนของนางพัฒนาขึ้นแสงศักดิ์สิทธิ์ที่นางปลดปล่อยออกมาก็ยิ่งแข็งแกร่งหลังจากถูกพายุวิญญาณกลืนกินไป อสูรอื่นใช้เวลา เจ็ดถึงแปด วินาทีกว่าจะสงบสติอารมณ์ได้จากความตกใจแต่เมื่อเขาสงบสติอารมณ์ได้อีกครั้งเขาก็ตระหนักว่าตนได้ออกจากร่างวิญญาณยุทธของตนแล้วธงประจำตัวของเขาซีดจางลงมากเหลือไว้เพียงวิญญาณล้างแค้นที่ทรงพลังที่สุดสำหรับสิ่งที่น่ารังเกียจโตหลัวเขาถูกเออไปตรึงไว้แล้วหลังของเขาถูกบดขยี้และมีชั้นน้ำแข็งหนาที่ก่อตัวขึ้นบนร่างกายของเขาเขาจะสามารถต่อสู้กับเออไปได้อย่างไรหลังจากที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากพายุวิญญาณนี่เป็นเหมือนการต่อสู้กับการต่อสู้ผสมผสานระหว่างผู้อยู่เหนือธรรมชาติตัวหลัวที่เชี่ยวชาญในการควบคุมจิตวิญญาณและผู้อยู่เหนือธรรมชาติตัวหลัวที่เชี่ยวชาญในการโจมตีแม้แต่ผู้ควบคุมวิญญาณที่ชั่วร้ายก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีดังกล่าวได้อย่างไรก็ตามเออไปไม่ได้ดำเนินการต่อและฆ่าโตหลัวเห็นได้ชัดว่าฮัวยูเห่าสั่งให้เออไปจับเขาไว้แต่ไม่ได้ฆ่าเขาอสูรคณานับตัวหลัวรู้ว่าการต่อสู้สิ้นสุดลงแล้วไม่มีประโยชน์อะไรที่เขาจะพยายามสู้ในศึกที่พ่ายแพ้ร่างกายสั่นไหวเขาส่งวิญญาณล้างแค้นที่เหลือรอบตัวเขาออกไปโจมตีครั้งสุดท้ายวิญญาณล้างแค้นนางเงือกส่งเสียงร้องดังลั่นขณะที่การโจมตีทางวิญญาณอันทรงพลังแผ่ออกมาจากร่างเพื่อปกป้องชีวิตของเขาตัวหลัวคนนี้รู้ว่าเขาต้องเสียสละวิญญาณล้างแค้นเพื่อหลบหนีเขาสามารถเติมเต็มวิญญาณล้างแค้นของเขาได้เสมอหากพวกมันตายแต่ถ้าเขาต้องตายมันจะเป็นจุดจบสำหรับเขาปฏิกิริยาของเขาเร็วมากแต่ทำไมฮูวิเห่าถึงไม่คิดที่จะยับยั้งเขาล่ะเขาคงไม่ทิ้งเขาไว้ที่นี่คนเดียวถ้าเขาไม่มีความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ในขณะที่อสูรวิญญาณขนานับกำลังล่าถอยทันใดนั้นเขาก็เห็นดวงตาประหลาดอยู่ตรงหน้าดวงตาขนาดมหึมานั้นก็ปล่อยแสงสีม่วงทองออกมา หลังจากนั้นเองอสูรอีกนับไม่ถ้วนก็รู้สึกราวกับว่าค้อนที่สามารถแยกโลกได้กระแทกศีรษะของเขาหลังจากส่งเสียงคร่ำครวญร่างกายที่กำลังกลิ้งห่างก็สูญเสียการควบคุมและทรุดตัวลงกับพื้นเสียงดังมันเป็นการสั่นสะเทือนจิตวิญญาณจากวิญญาณยุทธร่างแท้วงตาแห่งเทพอสูรการโจมตีทางจิตวิญญาณที่ทรงพลังจนน่ากลัวทำให้ทะเลวิญญาณนับไม่ถ้วนถูกทำลายเนื่องจากการสูญเสียวิญญาณล้างแค้นจำนวนมากของเขาจำนวนวิญญาณตัวหลัวจึงได้รับความทุกข์ทรมานจากการบ่มเพาะของเขาหลังจากได้รับการโจมตีครั้งนี้เขาก็หมดสติไปทันทีแสงศักดิ์สิทธิ์สีขาวบริสุทธิ์เปลี่ยนเป็นดาบคมกริบที่ตกลงมาจากท้องฟ้าทันทีราวกับว่ามันกำลังจะพิพากษาความชั่วร้ายที่อยู่เบื้องหลังดาบแทงตรงไปที่หน้าอกของอสูรกาแล็กซี่จากนั้น ร่างของเย่กูอีก็แยกออกจากกระบี่ศักดิ์สิทธิ์หลังจากนั้นก็เห็นกระแสพลังงานสีเทาจำนวนมากทุ่งออกมาจากหน้าอกของเต่าหลุนจือขณะที่เขากำลังกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเขาก็ไม่สามารถขยับตัวได้เพราะเขาถูกตรึงไว้ด้วยกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ปีกทั้งสี่ด้านหลังของเย่กูอีเปล่งประกายสีดำราวกับหยกขาวพลังงานสีทองพุ่งออกมาจากด้ามดาบศักดิ์สิทธิ์พุ่งไปยังร่างกายของเธอคืนนี้การต่อสู้เป็นคืนที่เต็มไปด้วยรางวัลสำหรับจิตวิญญาณปราชญ์คนนี้อสูรจำนวนนับไม่ถ้วนตัวหลัวดิ้นรนอยู่เกือบหนึ่งนาทีก่อนจะหยุดลงในที่สุดมันก็กลายเป็นเถ้าถ่านสีดำภายใต้คาบศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่จะหายตัวไปหลังจากหลุดพ้นจากการควบคุมของผู้เป็นนายวิญญาณล้างแค้นที่เหลืออยู่ในอากาศก็กำลังจะสลายตัวและหลบหนีไปก่อนที่จะถูกหยุดยั้งด้วยพลังวิญญาณของฮัวอยู่หาวเย่กูอีหันกลับมาเพื่อโจมตีต่อทันทีนางใช้เวลาเกือบสิบห้านาทีก่อนที่จะสามารถชำระล้างวิญญาณล้างแค้นทั้งหมดได้ในบรรดาเหล่าวิญญาณล้างแค้นนั้นประมาณหนึ่งในสามเป็นมนุษย์ส่วนที่เหลือเป็นอสูรวิญญาณ ในขณะที่บางตนเป็นสัตว์พื้นดินส่วนใหญ่เป็นอสูรน้ำในท้ายที่สุดฮัวอยู่หาวก็ขอให้เย่กูอีช่วยไว้ชีวิตวิญญาณนางเงือกวิญญาณกำลังต่อสู้อย่างดุเดือดกับเขตแดนแทรกแซงวิญญาณของฮัวอยู่หาวใบหน้าที่เคยสวยงามของมันตอนนี้บิดเบี้ยวด้วยความโกรธและความเกลียดชังฮัวอยู่หาวถอนหายใจยาวก่อนที่จะร่ายคาถาชำระล้างการชำระล้างฮัวอยู่หาวนั้นอยู่เหนือกว่าเย่กูอีเพราะตัวเขาเองได้รับพลังจากเนโคเมนเซอร์แสงสีขาวส่องลงมาจากท้องฟ้าและส่องไปที่วิญญาณของนางเงือกทันใดนั้นเองวิญญาณก็หยุดดิ้นรนกระแสพลังงานสีดำแยกออกจากวิญญาณของมันความเกลียดชังและความโกรธที่เขียนอยู่ทั่วใบหน้าเริ่มหายไปอย่างช้าๆสิ่งที่เหลืออยู่บนใบหน้าของมันคือความเศร้าโศกฮัวหยูหาวปลดปล่อยพลังวิญญาณของเขาออกมาและพยายามติดต่อกับนางเงือกอย่างไรก็ตามนางเงือกก็เพียงแค่มองมาที่เขาและส่ายหัวเบาๆดวงตาของมันเต็มไปด้วยความโศกเศร้าแต่ก็สามารถบอกได้เลยว่ามันเป็นความโศกเศร้าที่คนคนหนึ่งต้องเผชิญหลังจากที่ตกลงกับสถานการณ์ที่ยากลำบากนางเงือกพยักหน้าเบาๆก่อนจะอ้าปากร้องเพลงในขณะนี้การต่อสู้ภายในเมืองก็สิ้นสุดลงแล้วเปยเปยซูซานซือและจี้จือเฉินต่างก็กลับมาในทิศทางที่แตกต่างกันแต่พวกเขาทั้งหมดก็ได้ยินเสียงร้องเพลงของวิญญาณเงือกเสียงร้องของเธอไพเราะแต่ก็เศร้าฟังดูเหมือนเธอกำลังสะอื้นขณะที่เธอเล่าเรื่องราวอันน่าเศร้าของการถูกจับโดยเจ้าวิญญาณผู้ชั่วร้ายผ่านบทเพลงของเธอจิตวิญญาณของเธอเริ่มปล่อยแสงสีขาวระหว่างที่เธอร้องเพลงเมื่อเสียงของเธอสดใสขึ้นร่างกายของเธอก็เริ่มอ่อนลงฮัววิวีเฮาถอนหายใจออกมาถึงอย่างไรเธอก็กลายเป็นวิญญาณอาฆาตไปแล้วแม้ว่าเขาจะช่วยเธอแก้แค้นแต่เธอก็ยังไม่เต็มใจที่จะสื่อสารกับเขาอย่างไรก็ตามวิญญาณของเธอได้รับการชำระล้างแล้วและตอนนี้เธอคงรู้สึกดีขึ้นมากแล้วเสียงร้องเพลงของนางเงือกดังอยู่ สองสาม นาทีก่อนจะเงียบลงเมื่อเสียงโน้ตสุดท้ายดังขึ้นดวงตาของทุกคนก็เอ่อล้นไปด้วยน้ำตาวิญญาณเงือกตนนี้เชี่ยวชาญด้านพลังวิญญาณเป็นพิเศษ นางเป็นหนึ่งในวิญญาณล้างแค้นที่แข็งแกร่งที่สุดที่กองกำลังหมื่นวิญญาณตัวหลัวเคยครอบครองตอนนี้ในระหว่างที่นางขับร้องบทเพลงสุดท้ายนางก็สามารถกระตุ้นทุกคนที่อยู่ตรงนั้นได้ ภาพจิตวิญญาณของนางเงือกหันไปหาฮั่วหยูห่าวก่อนที่จะโค้งคำนับเขาราวกับว่าเธอต้องการขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ จากนั้นแสงสีฟ้าอ่อนก็เริ่มบินมาหาเขาเมื่อแสงเริ่มเคลื่อนที่ไปหาเขาวิญญาณก็สลายตัวเป็นอนุภาคสีขาวเล็กๆที่หายไปในอากาศฮั่วหยูห่าวสัมผัสได้ถึงความเมตตาจากจิตวิญญาณนางเงือกและยื่นมือของเขาออกไปรับแสงสีฟ้าเขาประหลาดใจที่แสงสีฟ้าพุ่งผ่านฝ่ามือก่อนจะมาถึงร่างกายของเขา เมื่อแสงสีฟ้าห่อหุ้มตัวเขาอยู่นั้นฮัวอยู่ห้าวก็รู้สึกราวกับว่าเขาถูกน้ำอุ่นชะล้างให้สดชื่นเขารู้สึกสดชื่นเป็นพิเศษแต่ก็ไม่มีอะไรอื่นนอกเหนือจากนั้นฮัวอยู่ห่าวมั่นใจว่าเขาจะสามารถตรวจพบปัญหาใดๆกับพลังวิญญาณอันทรงพลังของเขาได้หากมีปัญหาใดๆแต่จากที่ดูแล้วดูเหมือนว่าจะมีปัญหาใดๆกับของขวัญจากจิตวิญญาณเงือกผู้ที่น่ารังเกียจต้วนหลัวซึ่งถูกกำจัดไปชั่วคราวโดยเออไปเป็นของขวัญจากฮั่วอยู่ห้าวให้กับเย่กูอี้โดยไม่ลังเลเย่กูอี้เคลื่อนตัวไปจัดการเขาด้วยกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ของเธออุบาทการตายของผู้ควบคุมวิญญาณชั่วร้ายแต่ละคนทำให้เธอพัฒนาขึ้นในระดับที่แตกต่างกันแม้ว่าเธอจะได้รับประโยชน์มากมายจากการตายของโตหลัวที่น่ารังเกียจแต่พลังที่เธอได้รับนั้นน้อยกว่าที่เธอได้รับจากหมื่นวิญญาณโตหลัวหลังจากเก็บดาบศักดิ์สิทธิ์แล้วเย่กูอี้ก็ตระหนักได้ว่าไฟศักดิ์สิทธิ์ที่เผาไม่อยู่รอบตัวเธอนั้นแทบจะอยู่เหนือการควบคุมของเธอแม้แต่เออไปก็ยังปฏิเสธที่จะอยู่ใกล้เธอขอบคุณมากเย่กูอี้กล่าวขอบคุณฮัววิวีฮาวก่อนจะเดินตรงไปยังประตูมิติที่อยู่ด้านหลังเขานางได้ชำระล้างวิญญาณล้างแค้นมามากเกินไปและร่างกายของนางก็เต็มไปด้วยพลังงานบริสุทธิ์นางต้องฝึกฝนทันทีเพื่อย่อยพลังงานนี้มิฉะนั้นมันจะสูญเปล่าการต่อสู้บนกำแพงเมืองใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วภายใต้การโจมตีร่วมกันของวิศวกรยานสองร้อยคนซึ่งแต่ละคนมีอย่างน้อยจักรพรรดิวิญญาณการต่อต้านเหนือกำแพงเมืองก็ถูกทำลายลงในเวลาไม่นานแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า